หลบซ่อนสถานะใจ เอาไว้ บอกกล้าเปิดเผยความใน หรืออายนั้นมีเจ้าของ เป็นชู้หรือเปล่า ยังค้างคาอยู่ในใจน้อง ไม่อยากเป็นตัวสำรองเฝ้ามองท่าทีหลายวัน
สวัสดีครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ เจอกันอีก เอ่อ เดี๋ยวนะฮะ สักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อกี้นี้ผม ฟังเพลงของน้องคนหนึ่ง แต่เป็น teaser นะฮะ เป็น teaser อืม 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 นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องของ พิชิต Official นะครับ อยู่ในช่วงของ โหมดของการพูดถึง นำศิลปินหลายๆคนหลายๆท่านมาพูดถึงนะครับ วิดีโอนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นอีกศิลปินอีกคนหนึ่ง จริงๆผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้นะฮะ อยากจะบอกว่า สำหรับศิลปินคนนี้เนี่ยผมติดตามผลงานมานานมาก นะครับ มานานมากแล้วนะฮะ ก็ คำว่านานของผมเนี่ยมันถ้าพี่ๆและหลายคนดูคอนเทนต์ในช่องผมนะครับ จะมีอยู่คอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่ง นะครับ ที่เป็น ที่เป็นการพูดถึงน้องคนนี้นะครับ คนนี้ก็คือเชอรี่นะครับ เชอรี่ภัทรธิดานามวงศานะครับ ซึ่งน้องเชอรี่เนี่ย น้องเชอรี่เนี่ยนะฮะเป็น หลานสาวของ บอสโจนะครับ โจมนินนามวงศาเจ้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เป็นหลานสาวของผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับ มานพชัยนามวงศา แล้วก็เป็นหลานสาวของย่าสุภาพนะครับ สุภาพนามวงศา ซึ่งตอนนั้นที่ผม พูดถึง วงหมอลำที่ผมไปเชียร์ตอนนั้นก็คือวงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับตอนนั้นที่ผมไป แล้วก็มีโอกาสได้รู้จักกับน้องเชอรี่นะครับเหมือนเดิมคือผมยังไม่ยังไม่เคยเจอตัวจริงน้องเชอรี่นะครับก็ติดตามผลงานของน้องผ่านโซเชียลนะครับตอนนั้นเนี่ยตอนที่ตามเชียร์เพชรลำเพลินเนี่ย ก็มีโอกาสได้เห็นผลงานของน้องเชอรี่หลายครั้งหลายคราวที่น้องขึ้นไปโชว์แล้วก็ร้องเพลงบนเวทีนะครับแล้วก็ ผมผมผมอยากจะบอกอย่างนี้สำหรับเชอรี่นี่ผมประทับใจอย่างหนึ่งในมุมมองของผมก็คือ ด้วยลักษณะนะครับท่าทางหมายถึงแววตานะเชอรี่เป็นคนที่มีแววตาเศร้านะครับหน้าก็เศร้า มันคือมันเป็นมันเป็นบุคลิกของเขานะครับ มันเป็นบุคลิกของเขาแต่ว่าน้องเนี่ยเป็นคนน่ารักนะครับเป็นคนน่ารักคำว่าเศร้าในที่นี้มันหมายถึงมันหมายถึงนั่นแหละที่เป็นจุดที่ผมสนใจว่าเอ้ยทำไม ทำไมเอ่อ เอ่อทำไมน้องศิลปินคนนี้เนี่ยนะครับถึง ถึงมี character character ที่ไม่เหมือนใคร นะครับในตาเศร้านะครับยิ้มก็ยิ้มแบบ น่ารักน่ารักแต่ในแบบฉบับของเธอนะครับ คือเป็นคนลักษณะแบบนี้เป็นมีบุคลิกที่น่าสนใจนะครับในมุมมองของผมนะในมุมมองของผมแล้วก็ได้ติดตามเรื่อยมาตอนนั้นตอนนั้นที่ผมเห็นเชอรี่นี่ผมจะบอกบอกตรงๆนะครับพี่ๆก่อนที่ผมจะไปดูเพชรลำเพลินเนี่ยผมติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังติดตามอยู่ตอนที่ผมไปติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงไล่มาตั้งแต่ตอนที่ผมติดตามรายการแมวล่าพาเพลิน ของ บอสโจนะครับตอนนั้นบอสโจทำแมวล่าพาเพลินเนี่ยมันมีศิลปินที่ผมจะพูดถึงทุกๆคลิปนั่นก็คือน้องต๋อมดุลฤดีศิลปินผู้พิการทางสายตาที่มากด้วยความสามารถเป็นนางเอกอีกคนหนึ่งในช่องผมเลยคือน้องต๋อมดุลฤดีตอนนั้นผมติดตามแมวล่าพาเพลินผมก็มีโอกาสไปเจอน้องเชอรี่นะครับเชอรี่เชอรี่มีโอกาสขึ้นไป featuring หรือเขาเรียกว่า battle ผมจำไม่ได้ว่าน้อง น้องคนหนึ่งที่เป็นน้องที่ไปร้องเพลงประกวดและได้รางวัลอยู่ที่ชานุมานน้องแอมใช่ไหมน่าจะเป็นน้องแอมชลธิชาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมติดตามน้องเชอรี่มานานมากนะครับติดตามตั้งแต่น้องเชอรี่ยังอยู่กับบอสโจอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไปอยู่ช่วงหนึ่ง ตอนที่ผมไปเจอเธอแล้วก็ไปพบเธอในโซเชียลเนี่ยก็คือตอนนั้นผมไปตามผมติดตามแมวล่าของบอสโจอยู่นะครับติดตามน้องต๋อมอยู่แล้วก็ได้เห็นน้องเชอรี่เชอรี่ตอนนั้นใส่ชุดสีหมอลำสาวหมอลำชุดสีแดงนะครับเชอรี่เนี่ยเป็นคนสวยนะครับเป็นเด็กที่สวยน่ารักหมายถึงสมเหมาะกับวัยของเขานั่นแหละตอนนั้นเขาไป battle คือไปร้องเพลงคู่กับน้องแอมนะครับแต่ผมจำไม่ได้ว่าน้องเชอรี่มีโอกาสได้ battle กับน้องต๋อมหรือดีบ้างไหมผมก็มีผมผมผมมีความประทับใจโดยส่วนตัวว่าเออนางเอกเล็กคนนี้นางเอกหน่อยคนนี้ก็น่าสนใจนะด้วยรูปร่างหน้าตาของเขาก็คือเหมือนเป็นสาวหมอลำนั่นแหละ ด้วยความที่เรารู้ว่าเออนี่คือหลานสาวของบอสโจ นี่คือหลานสาวของย่าสุภาพนี่คือหลานสาวของผู้ใหญ่บ้านมานพชัยหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ติดตามน้องนะครับพอมาเจออีกทีก็คือน้องมาอยู่กับมาอยู่กับเขาเรียกว่าอาใช่ไหมหรือผมจะไม่แน่ใจนะมาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับก็คือลงจากสาวน้อยแล้วก็มาอยู่ที่เพชรลำเพลินก็คืออยู่ในเครือกันนั่นแหละนะครับก็คือเป็นลูกเป็นหลานเขานั่นแหละนะครับก็มาเจอน้องเชอรี่อีกครั้งหนึ่ง แต่ความประทับใจครั้งแรกที่ผมจะบอกก็คือตอนที่อยู่ที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง battle เพลงคู่กับแอมชนทิชา อันนี้ผมจำภาพติดตามากเพราะว่าเพราะว่าเชอรี่นี่ใส่ชุดสาวหมอลำสีแดงขึ้นไปโอ้โหสง่านะครับแววตาแววตาเศร้ายิ้มสวยอะแต่เป็นคนที่มีหน้าใบหน้าเศร้า ก็คือสวยในแบบฉบับเศร้าๆนะ <laughs> ในมุมมองของผมนะหลังจากนั้นผมก็มาเจอน้องอีกทีหนึ่งก็ตอนที่มาอยู่ที่เพชรลำเพลินนะครับก็มีโอกาสได้ติดตามตอนนั้นน่ะ ผมมีความตั้งใจที่จะพูดถึงน้องเชอรี่มากๆเลยนะครับแล้วก็ผมจำได้ว่าตอนนั้นน้องเชอรี่จะมีซิงเกิลกับเพชรลำเพลินนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเพลงนั้นคือเพลงอะไรและได้ทำออกมาหรือเปล่านะครับผมก็จำไม่ได้แล้วเพราะมันนานนะครับมันมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่ตอนนั้นน่าจะแต่งโดยอาจารย์ซอเกษตรวิสัย นะครับที่ได้ยินน้องร้องอยู่สักสักไลฟ์หนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็น้องก็เดินสายทำการแสดงกับเพชรลำเพลินแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งล่าสุดเนี่ยไปไปรู้สึกว่าจะไปอยู่กับแม่เก๋วง อีสานนครศิลป์นะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าน้องได้ไปขึ้นอีสานนครศิลป์ไหมก็ก็ตามกันเรื่อยมานะครับตามกันเรื่อยมาว่าโอ้ชีวิต ของผู้หญิงคนนี้ก็โลดโผนอยู่เหมือนกันนะคืออายุยังน้อยแล้วก็เรียนด้วยนะครับแล้วก็เรียนด้วยแล้วก็ ผมก็ติดตามเรื่อยมาแล้วก็พอทราบ story บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นลูกของ พี่แขกหลอดใช่ไหมพี่แขกหลอดก็เป็นลูกสาวอ๋อเป็นลูกชายโทษทีเป็นลูกชายของย่าสุภาพนะครับ ตอนที่ผมไปตามคลิปย่าสุภาพผมก็เห็นพี่แขกหลอดอยู่ประจำก็มีโอกาสได้รู้ว่านี่คือลูกสาวของพี่แขกหลอดแต่ว่าน้องเนี่ยอาศัยอยู่กับย่า อาศัยอยู่กับตาและยายโทษทีนะครับ อาศัยอยู่กับตาและยายแล้วก็น่าจะมีน้องด้วยนะครับแต่ว่าก็ก็ได้ติดตาม story ประมาณนี้นะครับแล้วก็ชีวิตก็เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ว่าอย่างก็คือก็คือพูดถึงเชอรี่เนี่ยผมประทับใจอย่างหนึ่งคือว่าเขาคือเชอรี่เนี่ยเป็นลูกหลาน คือว่าเป็นลูกหลานเนาะเป็นลูกหลานของของหมอหลอหมอลำเป็นเป็นลูกหลานของหมอลำเลยเป็นหมอลำเลยเป็นครอบครัวหมอลำเลยแหละสำหรับเชอรี่นะครับแต่ด้วยผมไม่แน่ใจว่า คือน้องก็ยังเรียนอยู่ด้วยภาระหลายๆอย่างแต่ว่าเราก็ติดตามมาเรื่อยมานะครับทีนี้สิ่งที่ผมมานำเสนอในในคลิปวิดีโอนี้นะครับกับ เพลงล่าสุด ผมแต่ผมก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าผมไม่แน่ใจว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงแรกของน้องไหมนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่า ขอตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับขอตำแหน่งที่ชัดเจนซึ่งเชอรี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับการสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับคนที่อยากจะทำเพลงให้แล้วก็อยากจะสนับสนุนผลงานของน้องนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ตามเรื่อยมาแต่ก็มีโอกาสได้ติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆก็อยู่ในโซเชียลมีเดียนะครับก็ผมก็สนใจนะเพราะว่าผมเองเนี่ยอยากจะพูดถึงน้องเชอรี่มาตั้งนานแล้วเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้ตั้งแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงละแล้วก็ตั้งแต่แมวล่าพาเพลินแมวล่าพาเพลินมาจนถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มาอยู่ที่ เพชรลำเพลินแล้วก็ตอนช่วงตอนที่ไปช่วงตอนที่ไปกลุ่มปิดของอีสานนครศรีเนี่ยผมไม่ได้ไปดู นะครับผมไม่ได้ไปดูแต่เชื่อเหลือเกินว่าคือจริงๆไม่ต้องเชื่อหรอกเชอรี่เนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วแล้วก็คือ เขาเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของหมอลำเนาะเกิดมาเกิดมากับครอบครัวหมอลำอ่ะ นะยังไงก็ ยังไงก็มีเชื้อด้านนี้อยู่แล้วนะแต่พอมาถึงผมจะพูดถึงเพลงเพลงนี้ขอตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับศิลปินก็คือน้องเชอรี่ภัทริดานามวงศาเพลงนี้อีกแล้วครับท่านแต่งโดยอาจารย์พลมนชัยอีกแล้ว นะฮะแต่งโดยอาจารย์พลมนชัยอีกแล้วโอ้ยผมก็อาจารย์พลนี่จะอะไรก็พูดพูดแซวอาจารย์นะว่าอาจารย์นี่จะอะไรกันนักกันหนา <laughs> แต่งเพลงอะไรก็น่าฟังไปหมดอันนี้ในความชอบส่วนตัวนะครับโดยความชอบส่วนตัวกับผลงานของอาจารย์พล แล้วก็มีพี่ๆนะครับที่เป็นทีม support นะครับเป็น พ่อพ่อแม่แม่พี่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็ทำเพลงนี้ให้กับน้องนะครับเพลงนี้เป็น M M Official เป็นเป็น teaser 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 ที่ปล่อยมาตอนนี้มีความยาวแค่หนึ่งนาทีนะครับมีแค่ความยาวแค่หนึ่งนาทีกลับเพลงขอตำแหน่งที่ชัดเจนผมเชื่อว่าเชอรี่ถ่ายทอดพี่ๆไปฟังเสียงผมผม คือผมน่ะชอบคือจะบอกว่าผมจะไม่พูดถึงเสียงของเชอรี่เพราะผมชอบเสียงนี้มาตั้งนานแล้วเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับเพียงแต่ผมก็ติดตามผลงานของเธอเรื่อยมาแล้วก็น้องเองก็ยังไม่มีไม่มีเพลงนะก็เลยยังไม่มีอะไรที่จะนำมาพูดถึงนำมาถ่ายทอดในแบบฉบับของผมแต่ตอนนี้น้องจะมีเพลงแล้วก็คือขอตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับตอนนี้ปล่อย teaser ออกไปความยาวหนึ่งนาทีผมว่าเสียงของเชอรี่เนี่ย คือมีเสน่ห์เป็นเสียงหมอลำอ่ะ ยังไงยังไงก็เป็นเสียงหมอลำประสิทธิ์ประสาทวิชามาจากอาที่ก็คือหรือประสิทธิ์ประสาทมาจากคุณย่าด้วยก็คือ ย่าสุภาพสุภาพนามวงศาแล้วก็อาด้วยที่เป็นเจ้าของวง แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เป็นวงมีชื่อเสียงระดับประเทศอีก แล้วอาอีกคนนึงนะครับก็เป็นเจ้าของวงอีกเพชรลำเพลินที่มีชื่อเสียงไม่ไม่ได้น้อยไปกว่ากันอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย คือคือทักษะของเชอรี่นี่มีอยู่แล้วใช่ไหมคุณภาพของเชอรี่มีอยู่แล้วนะครับ คือที่ไปที่มา story ของเพลงนี้ผมเชื่อว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าพี่ๆหลายๆคนก็คือคือพี่ๆกลุ่มนี้จริงๆผมก็รู้จักรู้จักกันมานานแล้วนะครับเราจะไม่พูดถึง เรื่องเก่าเรื่องหลังแต่เราจะพูดถึงเรื่องเพลงอย่างเดียวนะครับพูดถึงโอกาสที่เชอรี่ได้รับจากพี่ๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันสำคัญมากๆนะครับสิ่งนี้มันผมคิดว่ามันสำคัญ นะครับเราพูดถึงเรื่องเพลงเรามา reaction เรื่องเพลงพูดถึงตัวศิลปินพูดถึง สิ่งที่น่าสนใจในตัวของน้องเชอรี่เชอรี่เนี่ยเป็นศิลปินโดยกำเนิดอยู่แล้วเป็นศิลปินตั้งแต่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นเพลงนี้ที่เชอรี่ถ่ายทอดออกมาก็จะเป็นอีกเพลงนึงผมเชื่อว่าเป็นอีกเพลงที่น่าฟังในแบบฉบับของเชอรี่ถามว่าผมชอบไหมผมชอบแน่นอนชอบที่สุดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นเชอรี่เวอร์ชันสาวหมอลำ หรือไม่ว่าจะเป็นเชอรี่เวอร์ชันอินดี้นะครับลูกทุ่งอินดี้ หรือสตริงอินดี้อะไรก็ว่าไปนะครับน้องสามารถที่จะทำได้ดี เด็กผู้นี้เด็กผู้หญิงเด็กหญิงสาวคนนี้ผมชอบเพราะเป็นคนที่ตาเศร้า หน้าก็เศร้า ยิ้มก็ยิ้มน่ารักแต่น่ารักแบบเศร้าๆนี่คือเสน่ห์ของเธอผมคิดว่านี่มันเป็นอ่านี่มันเป็นบุคลิกแล้วมันเป็นเอกลักษณ์ของน้องแล้วนี่มันเป็นมันเป็นเสน่ห์สำหรับผมผมมองมันเป็นเสน่ห์เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับการร้องเพลง ซึ่งการร้องเพลงเชอรี่ทำได้แบบไม่มีที่ติอยู่แล้วเสียงพี่ๆไปฟังนะขอตำแหน่งที่ชัดเจน teaser ปล่อยได้มาหนึ่งนาทีเดี๋ยวยังไง Official เอ็ม วี สำหรับ Official เอ็ม วี เพลงของน้องนี่จะปล่อยในช่องของน้องนะครับ จะปล่อยในช่องของของของน้องเองนะครับ ชื่อ เดี๋ยวไปดูช่องอีกทีนะครับ ช่อง ชื่อช่องน้องนะครับเชอรี่ภัทริดา Official นะครับพี่ๆช่องของน้องเชอรี่ก็คือเชอรี่ภัทริดา Official เพลงนี้นะครับจะปล่อยวัน teaser วันที่ เก้า เก้า สิงหาวันนี้วันที่ หก เจ็ด แปด เก้า อีก สาม วัน อีก สาม วันไปให้กำลังใจนะครับลูกหลานของตนตระกูลหมอลำนะครับอีกคนหนึ่งเชอรี่ภัทริดานามวงศานะครับลูกสาวหลานสาวของยาสุภาพหลานสาวของอาโจหลานสาวของ อาผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนะไม่หมายถึงพี่น้องเพิ่นนะเนาะก็คือเป็นเสือสายลายลองของหมอลำโดยกำเนิดเกิดมากับเสียงเพลงเกิดมากับหมอลำนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ถ่ายทอดออกมาในแบบในความรู้สึกผมคือและแบบลูกทุ่งอินดี้ เป็นแนวอินดี้เป็นแนวตลาดนะครับแล้วน้องเชอรี่ทำได้ดีมากๆกับ teaser หนึ่งนาทีที่ปล่อยมาตอนนี้นะครับพี่ๆครับให้กำลังใจน้องให้กำลังใจเยาวชนนะครับพี่ๆคนไหนที่สนับสนุนศิลปินสนับสนุนนักร้องทั่วๆไปผมว่าคิดว่ามีความน่าสนใจแล้วก็ต้องให้เครดิตเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไปจบที่ศิลปินนะครับศิลปินสามารถที่จะประสบสำเร็จด้วยเพลง ก็ได้รับแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเพราะฉะนั้นพี่ๆคนที่ทำเพลงให้กับน้องนะครับ น้องเองนะครับเขาก็รับแล้วก็มาถ่ายทอดซึ่งผมว่าทำได้ดีมากๆผมเชื่อว่าเพลงนี้ ของน้องเชอรี่ภัทริดานามวงศาเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับเยอะแยะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ของอาโจ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของอาผู้ใหญ่บ้าน เอฟ ซี ของเพชรลำเพลินโอ้โหของย่าสุภาพนะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนพร้อมที่จะสนับสนุน หลานสาวของตระกูลนามวงศาอยู่แล้วนะครับเสน่ห์ไม่ต้องพูดถึงในตาเศร้า ยิ้มเขาเรียกว่ายิ้มเศร้าๆในตาเศร้าใบหน้าเศร้าแต่นั่นคือเสน่ห์ของน้องนั่นคือเอกลักษณ์นั่นคือบุคลิกของเธอ โดยส่วนตัวผมตามเธอมานานนะครับเหมือนที่ผมพูดตั้งแต่ตอนต้นคลิปก็คือตามมาตั้งแต่แมวล่าพาเพลินไปดูแมวล่าก็ไปเห็นน้องเชอรี่นะครับหลังจากนั้นก็ไม่ได้ตามเพราะน้องเชอรี่ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ไปอยู่กับไปอยู่กับ ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็ตามให้กำลังใจน้องนะครับพี่ๆ Official เอ็ม วี ขอตำแหน่งที่ชัดเจนจะปล่อยในช่องภัทริดานะครับจะปล่อยในช่อง เชอรี่ภัทริดานามวงศา Official ซึ่งเป็นช่อง YouTube ส่วนตัวของน้องเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเราไปสนับสนุนคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้น้องเยอะๆนะครับเมื่อน้องเกิดรายได้จากคอนเทนต์ในช่องของตัวเองนะครับเธอก็สามารถที่จะคือโอ้น้องภูมิใจแน่นอนแหละคนตามในช่องของเชอรี่แต่ตอนนี้น่าจะเป็นช่องใหม่ช่องเดิมรู้สึกจะสามร้อยกว่าท่านสามร้อยกว่าคนนะครับแต่ผมเชื่อว่ายังไงผู้หญิงคนนี้ก็จะได้รับการดูแลและก็สนับสนุนจากพี่ๆพ่อๆแม่ๆอยู่แล้วผมผมเพราะผมมองว่าหนึ่งก็คือเชอรี่เนี่ยนะฮะคือได้รับความรักความเอ็นดูจากทุกๆคนอยู่แล้วใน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 แวดวงหมอลำนะครับในที่โกสุมพิสัยบ้านแพงเนี่ยนะฮะแต่ว่าพอครั้งนี้มันเป็นครั้งพิเศษจริงๆที่เพลงนี้มันจะเป็นเพลงของเธอแล้วก็เป็นซิงเกิลของน้องด้วยขอตำแหน่งที่ชัดเจนในแบบฉบับที่เป็นเพลงตลาดแล้วเสียงของน้องเนี่ยไม่ต้องพูดถึงดอกไม่ต้องเบาหลายคือเสียงของเธอเนี่ยมีเสน่ห์ออดอ้อนอยู่แล้วเป็นเสียงที่เป็นเสียงที่เศร้าเหมือนเหมือนตานั่นแหละนะครับเป็นเสียงที่เศร้าเหมือนแววตาเป็นเสียงที่เศร้าเหมือนใบหน้าแล้วก็รอยยิ้ม แต่น้องเป็นเด็กที่สวยแล้วก็มีเสน่ห์ในแบบฉบับของตัวเองนะครับวันที่เก้าครับพี่ๆวันที่เก้าสิงหาคมเหลือเวลาอีกสองวันอีกสามวันหก เจ็ด แปด เก้าอีกสามวันเพลงนี้จะปล่อยในช่องเชอรี่ภัทริดา Official ไปติดตามให้กำลังใจน้องได้ แล้วหลังจากที่ Official เอ็ม วี ปล่อย ผมจะมาพูดถึงเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราได้ฟังตัวเต็มไปพร้อมๆกันนะครับ ฝากไปกดติดตามให้กำลังใจน้องนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี นี้พูดถึง teaser ของน้องเชอรี่ ไว้แต่เพียงเท่านี้กับผลงานเพลงขอตำแหน่งที่ชัดเจน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ